มาแล้วครับ Sport GP ครับรุ่นต่อไปครับ เป็นรุ่นที่สุภักตอนนี้ได้เปรียบมากครับเพราะว่าคะแนนรวมเป็นอันดับที่1ครับ อันดับ2ครับเป็นภัทรวัฒน์โจสานุสนครับอันดับ3ครับเป็นธนภัทรทิพย์ประภัยครับ นี่ครับเรือของสุภักครับ
สนาม
ปีที่แล้วครับไปพลาดท่าเสียแชมป์ให้กับ รุ่นน้องที่มาแรงครับอย่าง
GP
ภัทรวัฒน์โจสานุสนนะครับ
นั่นเองครับ
ปีนี้ก็เลยมาละเอียดเลยครับ3โมโตที่ผ่านมาเข้าอันดับ1มาตลอด
9 รายชื่อครับ
โจทย์การคว้าแชมป์ของทภัทรวัฒน์ค่อนข้างยากครับถ้าต้องการจะคว้าแชมป์รุ่นนี้พลิกกลับมาได้ครับ โจทย์ข้อแรกอย่างแรกเลยต้องเข้าอันดับที่1ให้ได้อย่างที่2ครับต้องให้สุภักครับไม่ติด1ใน4ครับ เข้าครับ
ให้สัญญาณว่าปล่อยตัวเร็วเลยครับ ปล่อยตัวเร็วเลยครับโอ้ผู้โดยสาร
ออกทั่วไปแล้วไม่รู้ว่าเป็นการออกตัวสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ
เสียครับเรือพุทธประดิษฐ์บุรีก็เสียครับ
เนี่ยเรือเสียหลายลำเลยครับ
เรือคุณประดิษฐ์บุรี
สตาร์ทไม่ออกครับประดิษฐ์บุรีครับ
แต่เลือกที่จะ ลงแข่งเพื่อเก็บคะแนนแหละครับเพื่อเก็บคะแนนนะครับหวังที่จะไปลุ้นคะแนนรวมของสนามนะครับแล้วก็รวมไปถึงหวังจะไปลุ้นคะแนนรวมของตลอดทั้งปีด้วยครับแต่ดูเหมือนว่า
นี่ครับเป็นเรือของภัทรวัฒน์โจสานุสนครับ
โยกแล้วก็เอาไม้พายช่วยครับไม่ไปเลยครับ
โจทย์การคว้าแชมป์ยากมากครับ
ประดิษฐ์บุรี
แต่ก็ต้องทำแล้วครับ
นักแข่ง ที่สร้างชื่อเสียงให้ทีมชาติไทยนะครับไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ก็สุภักดิ์เสร็จธุระครับ
โล่ให้กับประเทศไทยมาแล้ว
เต็งแชมป์แล้วครับจากคะแนนสะสมที่รวมมาดี
หนึ่งครับ ตัดกลับมาดูที่ Power ครับธงเขียวโบกสะบัดครับสัญญาณจากฝั่งซ้ายสมบูรณ์และ
เอาละสุภักดิ์แซงขึ้นมาแล้วครับ แซงภัทรวัฒน์ขึ้นมาได้ครับ
สุภาพเสร็จธุระเรือสีเทาเหลืองครับ
นี่ครับผู้นำครับสุภักดิ์เสร็จธุระ
ผ่านโอปอขึ้นไปได้ครับโอปอก็เลือกที่จะเล่นเกมดีครับไม่ไล่จี้เข้าไป ชิดจนเกิดอันตรายครับก็ปล่อยให้เปิดแซงออกไปสบายๆครับนี่คือหนึ่งรอบสนามแรกของการที่ออกสตาร์ทและขึ้นมาเป็นผู้นำครับ
นี่ครับผู้นำที่เป็นตัวเต็งเลยครับปีนี้
ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมที่
เก็บรายละเอียดเลยครับไม่ประมาทเหมือนปีที่ผ่านมาเลยครับ
www.jesskiprotour นะครับ live streaming แบบ เหมือนกับที่ผมเห็นครับ ซึ่งตอนนั้นแข่งขวัญใจพร้อมครอบครัวแหมเพิ่งแข่งเสร็จบอกเลยนะว่าเพิ่งแข่งเสร็จที่เหนื่อยมากเหนื่อยมาก ท่านผู้ชมลองนึกถึงว่า วิ่ง8รอบสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็8รอบสนามฟุตบอลนั้นเนี่ยก็จะเขย่ารถตลอดเวลาเหมือนเจ็ตสกีครับเพราะมันกระแทกกับผิวน้ำตลอดเหนื่อยมากครับเหนื่อยมากครับซุปตาขวัญใจเราเข้าเส้นชัยแล้วก็รวมคะแนนคว้าแชมป์มาฟังเสียงให้สัมภาษณ์ครับปรบมือต้อนรับพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยด้วยนะครับ
ดูจากเกมแล้วก็ มากกว่า 80% เลยนะครับที่สุภักจะสามารถคว้าแชมป์ได้ครับ เพราะหลายๆอย่างนี่เขาเรียกว่าเอื้ออำนวยกับ การจะ จบ การแข่งขันด้วยแชมป์ของสุภักเนี่ยนะครับ นี่ครับผู้นำอันดับที่1ตอนนี้ครับ สุภักเศรษฐุระแล้วก็ มีโอกาสคว้า perfect game ด้วยครับเพราะว่าที่ผ่านมา3 moto เข้าที่1มาตลอด
ระหว่างรอสัญญาณ นะครับเข้า พี่เปิ้ลนาคอนนะครับไลฟ์สดไปทาง www.fb World Tour Activity ด้วยนะครับรวมไปถึงทางทวิชั่นด้วยนะครับ ดู
ก็ทิ้งห่างไปเยอะกว่ารอบที่ผ่านมาเลยครับ ตามมาไกลๆครับภัทรวัฒน์โจสานุสน
ด้วย
พยายามจะตามให้ได้ครับ
ดีครับที่
อันดับ3ครับเป็นวุฒิพงศ์สุวรรณทองขาวครับ
สุวรรณทองขาวครับ Vision Happy Hunter Motor Sport ครับ
อันนี้ก็เป็นเรือของประดิษฐ์บุรีครับ
ที่ในเรื่อง
เรือมีปัญหาครับแต่ว่าพยายามจะลงแข่งเพื่อเก็บคะแนนให้ได้ครับ
Freedom Racing Jet Ski Team ครับ
อีกสักครู่ครับเราจะตัดภาพไปที่ Grandstand ครับไป
ต่อนะครับ นะครับ
พบกับซูเปอร์สตาร์ครับคุณนาครศิลาชัยถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณเปิ้ลนาครได้เลยครับ
951นะครับ กัปตันธนวัฒน์โกสัมนุสนจาก
ขอบคุณคุณป๊อปจินนะครับแม่แล้วก็ถือว่าสมใจแฟนคลับครับเมื่อสักครู่นี้ผมนั่งดูจอ live stream อยู่ข้างบนครับแฟนคลับนี่ส่งหัวใจรัวๆครับเอาใจช่วยให้พี่เปิ้ลนาคอนและในที่สุดเขาก็สามารถคว้าแชมป์สนามแรกนะครับในรุ่นของ Sea-Doo 300 Horsepower Runabout Pro Stock ได้นะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกสดๆกับพี่เขาดีกว่านะครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับออก้าครับสวัสดีพี่ๆเขา
ในที่สุดก็ สวัสดีครับน้องออก้าน้องออกัสด้วยนะครับในที่สุดคว้าแชมป์ประเดิมสนามแรกเลยครับ
โอเคครับ ครับ ใช่ฮะ
การแข่งขันประเทศไทยปีนี้ครับพี่เปิ้ลรู้สึกยังไงครับ
ก็ อันดับแรกต้องบอกว่าดูเหมือนจะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> อายุเยอะแล้ว แล้วก็รู้สึก ภูมิใจภูมิใจอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งตลอด 20 กว่าปีที่แข่งเจ็ตสกีมาฮะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งจริง ๆ แล้วเราก็อยากจะทำให้ลูกเราอ่ะเห็นเป็นตัวอย่างมากกว่านะฮะ
การกระทำนี่ดังกว่าคำพูด
ครับ <laughs> ก็ตั้งใจอ่ะเพราะว่า เราแข่งมา 20 กว่าปี มันก็มีชนะบ้างแพ้บ้างอะไรเงี้ย
แต่ปีนี้ดูเหมือนตั้งใจเป็นพิเศษ
แต่ทุกครั้ง ที่มีคนที่เรารักเนี่ย แอบมองเราอยู่ ไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามนะฮะ
ครับ
จะครอบครัวของเราแฟนคลับของเราหรือในเพจที่ให้เกียรติดูเรานะฮะใน Jet Ski Pro Tour นี้ มันมีความรู้สึกว่า เราต้องทำให้เขาสมหวังให้ได้อะ
แล้วในที่สุดก็คว้าแชมป์
ฮะเราก็ต้องทำให้เต็มที่ คู่แข่งแต่ละคนก็มีฝีมือแล้วก็ฝึกมาดีแล้วก็ทำเรือมาค่อนข้างจะดีมากอยู่เหมือนกัน
ครับครับครับภาพรวมของทีมมาดามกัสกาครับในวันนี้ครับ
ฮะ วันนี้นี่แบบ
น่าพอใจขนาดไหนครับพี่โอ้โหตั้งแต่เช้าเลย
สำหรับสนามนี้นี่ ภูมิใจสุดๆตั้งแต่ออก้าแล้วนะฮะออก้าแข่งเจ็ตสกียืนนะฮะแล้วก็
นี่ออก้านะครับ ครับ
เป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุด
ในการแข่งขัน
ในรุ่น 8-14 ปีแล้วเขาก็สามารถทำได้ในอันดับที่ 6 อันดับที่
โอ้โห
6 ห่างจากอันดับ 5 1 คะแนนเองก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน
คะแนนเดียว ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยออก้าผมจะชี้ให้เขาดูตลอดว่าเนี่ยพี่ที่เขานำคะแนนนำเขาขี่เก่งๆทั้งนั้นเลยเขาทักษะดีมากเขามีความเป็นนักกีฬาสูงมากเราดูเป็นตัวอย่างแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มสำหรับ การที่เราพาคนที่เรารักมาแจมในสิ่งที่เรารักด้วยอยู่แล้วฮะ
ฮะ ออก้าดีใจไหมครับลูกจบที่6เป็นไงครับดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ดีใจปีหน้าเอาที่เท่าไหร่ดีครับ
คราวหน้าสนามหน้าเอาที่เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ที่หนึ่งสิที่หนึ่ง
แล้วเป็นไงครับพี่เปิ้ลครับ
ฮะ แล้วก็ นอกจากออก้าแล้วเนี่ยในรุ่นนะฮะก็มีนักกีฬาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่คือ วิลเลียม
โอ้วิลเลียมก็ฟอร์มจัดมากเลยวันนี้
นะฮะเขาเป็นคนที่เขาเป็นแฟนคลับของพี่เปิ้ลตั้งแต่อายุ10 ขวบ
ครับ
แล้วเมื่อ10 กว่าขวบเนี่ยเขามาขอถ่ายรูป ตอนที่เราแข่งเจ็ตสกีอยู่
อ่า
เขาขอถ่ายรูปหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาโตขึ้นมาอายุ20 กว่าเขาเอารูปนั้นมาให้เราดูแล้วเขาพูดว่าเขาอยากเป็นนักแข่งเหมือนพี่เปิ้ล
อืม
มันเหมือนเขาตามหาเรามาตั้งแต่เด็กจนโตแล้ววันนี้เราก็สานฝันให้เขาแล้วเขาก็ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ด้วย
เออ มี story วันนี้ก็คว้าแชมป์ด้วยวิลเลียม
วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาในการแข่งขันกีฬาอย่างจริงจัง
ครับ ครับก็ถือว่าภาพรวมของมาดามกัสกาปีนี้
ฮะ
น่าพอใจแล้วก็แรงจริง
ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบคงต้องอีก3
ยังมีอีก 3สนาม
สนามทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมดฮะ
ครับผมครับ
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละทีมก็ต้องกลับ ไปทำอะไรใหม่ขึ้นมาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วคิดยังไงครับที่เรตติ้งตอนนี้เนี่ยครับออก้าเนี่ยนำพี่เปิ้ลไปแล้ว1เท่าตัวฮะ
นะ เป็นเรื่องธรรมดาฮะ <laughs> เวลารูปตัวเอง
คนดูเป็นหมื่นฮะตอนออก้าลงฮะ
ลงเพจเนี่ย เวลารูปตัวเองลงเพจคนจะดูหลักหมื่น
ครับ
เวลาลูกๆลงก็จะดูเป็นหลักล้านฮะ ก็เป็นความเมตตาของพี่ๆชาวโซเชียลมากกว่า
ครับผมครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็ถือว่าเราก็ อยากจะ ทำให้วงการเจ็ตสกีของเราเนี่ยให้คนไทยทั้งประเทศเขารู้จักเขาได้เห็นแล้วก็สร้างความคิดใหม่ๆที่เขาบอกว่าเจ็ตสกีของเรา อันตรายอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าทำอะไรที่มันนี่คือประโยชน์ของเจ็ตสกีนะ อย่างน้อยเป็นกีฬาที่สามารถสร้างชาติสร้างแบรนด์ให้เกิดขึ้นให้กับประเทศไทยให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยได้ฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยนะครับเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนแล้วก็พบกันสนามหน้านะครับพี่เปิ้ลครับ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะแฟนเพจทุกคนนะฮะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมเดี๋ยวรอดูรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปมันมากอยากจะบอกมันมากแต่ละคนสุดๆมาจากประเทศมาจากทั่วประเทศฮะต้องรอดูแล้วก็รอเชียร์เขาด้วยนะฮะ
ขอบคุณพี่เปิ้ลครับกลับไปชมเกมกันต่อเลยครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมครับปรบมือแล้วก็ขอบคุณครับพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยอีกครั้งหนึ่งด้วยครับโอ้
สุภักดิ์เศรษฐุระนี่ก็ยอดเยี่ยมต่อไปครับ
วันนี้ถือว่าสำหรับมาดากัสการ์ Jet Ski Team by นาครนั้นได้สร้างผลงานนะครับที่สนามแรกของปีนะครับจังหวัดโคราชนั้นเรียกได้ว่า
เป็นแชมป์แบบ perfect game เลยครับ เข้า อันดับหนึ่งได้ทั้ง4 โมโต
เป็นที่น่าประทับใจเลยนะครับพี่เปิ้ลก็คว้าแชมป์นะครับคุณวิลเลียมนะครับก็คว้าแชมป์นะครับออก้าเองก็สร้างผลงานนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมคนดูแล้วก็เก็บประสบการณ์การแข่งขันนะครับจาก สนามที่โคราชนี้ไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับติดตามกันต่อเนื่องครับสำหรับ
มาดูไฮไลท์ครับการนำแบบม้วนเดียวจบครับ
แฟนคลับทั้งในรูปแบบของกีฬานะครับแล้วก็แฟนคลับของพี่เปิ้ลนาครแฟนคลับของออก้าด้วยขอบพระคุณพี่เปิ้ลปรบมือกับพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ของสุภักดิ์เศรษฐุระ ปีนี้ วางเป้าหมายแล้วครับต้องการคว้าแชมป์กลับคืนมาให้ได้ครับ ภัทรวัฒน์เองก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ มาแบบแบเบอร์เลยครับรุ่นนี้ ไร้ความกดดันครับ